เราอยากรู้ว่าเวลาเป็นโสดแล้วเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้าง
โอ้งั้นต้องถาม
ต้องถามปรมาจารย์ตักหมอว่าไงคะพี่บอย
ก็ความจริงแล้วสำหรับผมถ้าเป็นโสดมันก็ค่อนข้างอิสระนะสำหรับผมอะไรเงี้ย
ได้ใช้ชีวิตเต็มที่
ช่วงนี้ทำงานก็มีเวลาโฟกัสกับงานมากขึ้น
ข้อดีมีไหมข้อดีข้อดี
มี
มีครับมีครับก็อิสระครับอิสระแล้วก็สำคัญคือมีแฟนคลับที่น่ารักเยอะๆอย่างนี้ด้วย
อีหวังเอาใจแฟนคลับมากเลย
พี่ชาวของพี่ชาวผ่านชีวิตทั้งเคยโสดและไม่โสด
ครับ
ไม่โสด
ครับผม
หรือโสดดี
ตอนนี้เหรอฮะ
ครับผม
โสดครับผม
ข้อเสียของโสด
คือจริงใจก็เสียตังค์จริงจังก็เสียใจครับผม
แต่ยังใช้ได้
แต่รับรองพอถามคำถามนี้มาโอ้โดน
มีอึ้งเอามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้เป็นโสดแล้วจะซวย
น้องไอซ์ตอบว่าราศี
ไอเองเหรอ ลูกหัวหน้าเผ่า
เลิศเลิศนะ ทำไมทำไม
อันนี้คือต้องต้องมีแฟนใช่ไหมถึงจะดีใช่ไหมเพราะไอรู้สึกว่าเคยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมเราถึงรู้สึกว่ามีคนบอกว่าเราเจ้าชู้อะไรเงี้ยแล้วบอกทำไมอ่ะนี่เราก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมานานมากเลยนะเพื่อนบอกก็เพราะว่าไม่มีไงคนจะเชื่อได้ไงว่าไม่มีอะไร
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นมันต้องมีแล้วก็บอกไปเลยว่า
สมัครกันที่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผม
มีแล้วดี
ไม่ก็น่าน่าจะแบบว่าถ้ามีจริงๆไอเชื่อว่าก็น่าจะดีอะไรเงี้ย
พี่กันครับ
พี่กันครับ
ตอบว่าราศี
ตอบว่า ยาย่า
ย่าหญิงทำไมทำไม
เขาเป็นคนสวยครับ แล้วก็แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเป็นนักร้องมาตั้งนานแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ ไม่ตั้งนานหรอก
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาว่าไงว่าไงอะไรคาใจคาใจ
ตั้งนาน
ไม่ใช่ยังไงยังไงพี่กันยังไง
เราเราเคยติดตามผลงานเขามาแบบว่าสักระยะหนึ่งแล้วครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้ว
สักระยะหนึ่งแล้วครับ เขาใช้คำว่าสักระยะหนึ่งแล้วครับ
ไม่น้องบอกว่าพี่หญิงน่าจะถึงเวลามีคู่
เพราะว่า
มีคนดูแล
เขากำลังจะมีผลงานแล้วด้วยกับกับผลงานที่แบบว่าเหมือนกับกำลังจะมีภาพยนตร์แล้วก็มีผลงานอะไรต่างๆ
อ๋อนี่เขาตามจริงนะเนี่ย
ใช่ครับผม
รู้เรื่องจริงนะเออ
น้องกันน่ารักมากเลย
มันเหมือนแบบ
ตามกัน
เอากระแส
ตามข้อมูลกัน
แล้วพอแบบพอปั๊บปุ๊บปุ๊บคู่ปุ๊บไปต่อเลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บแต่งงานเอออะไรอย่างงี้ฮะ
อ่ามาพี่บอย
พี่บอย
พี่บอยตอบว่าราศี ราศีกันค่ะพี่เจ้าค่ะ หรอ
ใช่ครับ
ยังไงน้อง
เพราะว่าคืออันนี้ถ้าโสดแล้วจะซวยใช่ไหมครับแต่ความจริงตอนนี้ผมว่าพี่เชาเนี่ยก็เป็นคนที่มีงานเยอะมากๆอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยลุ่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็เท่าที่รู้มาถึงเขาจะโสดนะครับ แต่เขาเป็นพวกประเภทโสดชั่วคราว
เดี๋ยวก็หาใครได้อยู่ดี
ถูกต้องครับ
พี่อยากจะบอกบอยอย่างหนึ่ง
พี่มีแฟนกี่คนครับ
ที่เห็นพี่เปลี่ยนผู้หญิงบ่อยเนี่ย
ครับผม
พี่อยากแจกจ่ายความอร่อยให้ทั่วถึง
เอาเป็นพี่เชา
ครับผม
นะคะเอ้ยตอบว่าราศี
ราศี
ราศีมีราศีมีค่ะพี่ไอซ์สวยใช่ไหมล่ะ
สวยมากอ่ะ ถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูชอบเขาไปแล้วอ่ะ
ผู้ชายเกือบทั้งประเทศก็ชอบ
ชอบเขาใช่ผัวพี่อินชอบเลย
มัน
ไม่ก่อนไม่ก่อนชอบชอบ
เพราะว่า
มันดูคอนทราสต์กับเมีย
หนูแหม่มอยากบูชายัน
อูราอูกาอูกา
อยากให้พี่ไอซ์มีคู่ใช่ไหม
ใช่อยากให้พี่ไอซ์มีแฟนได้แล้วค่ะ
มาพี่นุ้ยค่ะ พี่นุ้ยตอบว่า ราศี
คืออันเนี้ยมันตอบยากฮะข้อนี้ตอบยาก จะตอบกันเนี่ยแฟนคลับเขาไม่ยอมแน่นอนใช่ไหมฮะจะตอบบอยก็ไม่ได้อะวันนี้ก็ว่าจะหากินอยู่กับแค่สองคนนี้แหละฮะเสียงกรี๊ดเยอะดี
พออยู่ได้พออยู่ได้เอาพออยู่ได้
เออ
มิกครับ
ก็เลยไปลงที่ไอซ์ละกันอย่างนี้
ครับมิกตอบว่าราศีมีนค่ะพี่ไอซ์ค่ะเออมีคนมองเป็นไอซ์นะ
พี่ไอเขาน่ารักครับผม เออเขาสวย
ใช่
ใช่ แล้วบอกว่าหนุ่มๆต้องรุมจีบแน่นอน เออนะครับ แล้วก็ตอนนี้แบบหน้าที่การงานเขาแบบว่ากำลังไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
สเปคด้วยไหมสเปคบิ๊กไหมอย่างนี้
ของผมต้องคุยกันก่อน ต้องเข้าใจเราอืมต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้ แค่นั้นแหละ
เอออย่ายิงแต่ว่าราศี
ทำไมถึงเป็นน้องไอซ์ครับผม
เหตุผลคล้ายๆคนอื่นค่ะเพราะหญิงรู้สึกว่าเขาแบบเขาเขาเขาดูมีแสง
ดาวนะมี
แต่จริงๆคำถามนี้คือถ้าไม่มีจะซวยแล้วถ้าหนูไม่มีจะซวยไหมเนี่ย
สวยครับถ้าคำตอบ
มีคู่นะ
มันมีคู่แล้วจะดีอ่ะ
เออ มีคู่เลยดีเลยนะ ก็เลยตอบงี้ ของเราล่ะ ของเราล่ะ มีไหม
มีนะ
มีคู่ไหมช่วงนี้
ไม่มีค่ะ
พี่กันตอบว่าราศีราศีไอซ์
น้องไอซ์เหมือนกัน
ผมงานรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเขาแบบว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนอ่ะเออ
เขามีแฟน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเฮ้ยมันมานานแล้วที่เขาแบบไม่ได้มีแฟนแบบเปิด
เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่เออ
อาจจะดูสักพักหนึ่ง
ไม่อยากเปิดหรือมันไม่มี
ใช่ผมก็เลยคิดคิดในทางกลับกันว่าถ้าโสดจะซวยแปลว่า ถ้าตอนนี้เขามีจะดีมาก
อืม
ฉะนั้นง่ายๆครับ หาสักคนหนึ่งในนี้ได้ครับผม
มาพี่ซันค่ะ
ครับ
พี่ซันตอบว่าราศี
ธนู
ราศีธนู แท็กค่ะ
เขาบอกว่าโสดจะซวยใช่ไหมครับ
ครับ
คือพี่เขาเป็นคนเท่ครับ ผมว่าเขาไม่ไม่น่าโสด น่าจะมีคู่ครับผมว่าน่ามีคู่แน่
อินโซตอบว่าราศี ราศีค่ะ จริงเหรอ ตอบพี่แท็กนี่แหละใกล้
คือตอนแรกจะตอบพี่ไอซ์ก็กลัวว่าคนตอบเยอะแล้ว ถ้าเกิดมันผิดขึ้นมายิปโซก็ลองคนอื่นบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เห็น
เข้าใจไหมครับ
อันนี้ตั้งใจพูดมากนะแป๊บหนึ่งดิ
ถ้าอย่างงี้พี่ก็สบายใจ
จริง
หมายความว่าไงครับพี่ฮะ
มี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 
เอายังไม่จบเหรอ
เมื่อกี้แอบฟังพี่เขาสัมภาษณ์ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาทำงานเหมือนกับว่าทำรายการ แล้วก็มีโปรเจกต์ส่วนตัวที่บอกว่าทำเหมือนกับเป็นรีสอร์ทใช่ไหมคะ
ใช่
คือคาดว่างานขนาดนี้ถ้าเกิดมีคู่อาจจะช่วยกันทำงานได้
เสริมกันเสริม
เดินทางไกลแล้วเดิน
ตอนท้ายเข้าใจ
เอามาพี่แท็กอะมีคนมองเป็นพี่แท็กอยู่ต้องสองคน ราศีมีน ไอด้วยเป็นไอด้วย
เพราะว่าถ้าสมมติว่าไอซ์มีข่าวนี้จะดีมากกว่าและงานจะเข้าหาเขามากกว่าครับผมผมคิดว่าอย่างนี้มากกว่า
รู้สึกว่าเวลาเขามีแบบว่ามีชาย
ใช่ใช่ใช่
จะเยอะใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่า
ก็เหมือนที่ไอซ์รู้สึกป่ะ
ไม่ที่ไออยากให้มีข่าวเพราะว่าจะได้รู้รู้สึกว่าเออแสดงว่าไม่ได้เจ้าชู้ไงก็เลยแบบคิดว่าถ้ามีเป็นจริงเป็นจังสักคนนึงก็น่าจะแบบดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ก็เลยคิดอย่าง
ถูกต้องครับ
ดีดีเลยนะถ้ามีดีเลยถ้าเรามีแล้วดีไหมมียัง
ยังครับ
ไม่เอามาหน่อยเหรอเหมือนยิปโซบอกไงมาช่วยกันทำมา
งั้นยิปโซไปทำทำมากินกับพี่ไหม
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
น้องก็ไม่เว้นน้องก็ไม่เว้นเออมาพี่ชาว
ถึงขั้นน้อง
เขียนเสร็จหรือยัง
เขียนเสร็จแล้วครับ
ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ดิ
อ่ะพี่ชาวตอบ
เอาใหม่ดีกว่า โอ้ย หมอก็ไม่น่ามาทักเลยไอเราก็เชื่อคนง่าย
ทุกคนยกกระดานขึ้นเลยเผื่อชาวอยากลอก
น้องอันตอบน้องกันตอบอะไรนะเมื่อกี้
ตอบพี่ยาย่าครับ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะตอบว่าราศี ค่ะ
น้องไอนะฮะเอ้าแล้วไหนคุณจะตอบตามน้องกันนะ
น้องกันก็ตอบราศีพฤษภยาย่า
ไม่มีคู่แข่งเยอะด้วยนะคนตอบไอเยอะมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จับพงก็ไม่ได้หรอก
เปลี่ยนใหม่
ไม่ได้
ยกไปแล้ว
ให้เปลี่ยนไปทีนึง
น้องไอเพราะว่าเหมือนที่หลายคนบอก
อ่ะโอเค
เห็นแบบว่าจี้จ้าจี้จ้าแล้วก็อยากให้แบบมีปึ้งเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมีแฟนแล้ว
จะได้บูชายัน
บูชายันบูชายันบูชายันโอ้ยอยากเป็นส่วนหนึ่ง
เอาว่าอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่เป็นโสดแล้วจะสวยคือราศี มีคนดูนะครับ ราศี
ไม่น่าเชื่อ
ราศี ราศี